ผู้หญิงที่สามารถจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ คนที่อยู่กับ you เขาจะรู้ทันทีว่าเขาผิดนะ แต่ถ้า you แบบว่าอยู่ในคงสภาวะของความเป็น Miss Boss ได้เนี่ย การที่เขาจะเห็นตัวเองผิดแล้วกลับมาง้อเนี่ย มันเกิดขึ้นได้หนึ่งสองทำไมเขาง้อ เพราะเขาต้องการให้ผู้หญิงคนที่น่ารักน่ารักก่อนที่จะมีเรื่องกลับมาเหมือนกัน คุณอยากให้คนรักของคุณ หรือคนที่กำลังคุยกับคุณง้อคุณใช่ไหมผมรู้ครับเพราะทุกคนต้องการหมด การที่เราโดนง้อทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราสำคัญ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้คุณเห็นว่าทำอย่างไรหรือคิดยังไงเขาถึงจะง้อคุณ สวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์ และมีความเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องของผู้ชายสำหรับใครก็ตามนะฮะที่ต้องการจะปรึกษากับผม เป็นการส่วนตัวทางโทรศัพท์วิดีโอคอลหรือเจอตัวสามารถติดต่อได้ทางไลน์นี้ครับ และนี่เป็นคลิปนะฮะจากการไลฟ์เดี่ยวของผมซึ่งเนื้อหานอกจากคุณจะรู้แล้วว่าทำยังไงให้เขาง้อ อีกข้อหนึ่งก็คือ road map ที่คุณจะรู้ว่าความสัมพันธ์ที่แท้จริง มันจะต้องมองยังไง เชิญชมเลยครับ มีผู้หญิงหลายคนมากนะที่สอบถามว่าทำยังไงให้ผู้ชายง้อคำถามไปทำยังไงให้เขาง้อไหนลองบอกหลักการคิดมาให้ผมฟังสิ
คือเราโกรธเขาเรื่องนั้นแล้วเราโกรธจริงจังแต่เราก็ไม่โวยวายอะค่ะ
ครับ
นิ่งแต่ว่าเราทำเหมือนเขาเป็นอากาศอะค่ะ
ครับ
ก็แต่เราก็ทำหน้าที่ของเราเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
อย่างเช่นเตรียมของขนมของหวานอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
วางเหมือนเดิมแต่เวลาเขาพูดไปเราก็เหมือนเขาก็พูดเราก็ฟังแต่ว่า
ครับ
เราก็ทำเป็นไม่สนใจเขาอย่างเงี้ยค่ะจนเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาด่าเรามาหรือเขาทำเรามามันผิด
ครับครับ มันผิด ใช่ยูเห็นยังว่าเวลายูเป็น Miss Boss เนี่ยคือผู้หญิงที่สามารถจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ คนที่อยู่กับ you เขาจะรู้ทันทีว่าเขาผิดนะแต่ถ้าสมมุติเขาผิดแล้ว you ไปเป็นผีบ้าใส่เขาก็จะสามารถคิดได้ว่า you ก็ผิดเหมือนกัน
ใช่เลยแล้วเขาก็จะตั้งด่า
ใช่ไหมแล้วพอเขาคิดว่า you ผิดเหมือนกันเขาจะไม่ขอโทษหรือเขาจะไม่ง้อเพราะ you ก็เป็นคนผิดด้วยไงแต่ถ้า you
แล้วเขาก็จะพูดจาทิ่มแทงใส่เราหาเรื่องเรา
ใช่ ถูกต้องแต่ถ้า you แบบว่าอยู่ในคงสภาวะของความเป็น Miss Boss ได้เนี่ยการที่เขาจะเห็นตัวเองผิดแล้วกลับมาง้อเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หนึ่งสองทำไมเขาง้อเพราะเขาต้องการให้ผู้หญิงคนที่น่ารักน่ารักก่อนที่จะมีเรื่องกลับมาเหมือนกันจิ๊บจะให้ดูสมการสมการหนึ่งอยู่ดูในจอนะอยากให้ทุกคนมองพร้อมๆกันด้วยเพราะว่าไอ้จุดเนี้ยผมเพิ่งสอนไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับอันนี้เรียกว่า road map ในการมีความสัมพันธ์อยู่ดูนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ย นี่คือสมการที่ทุกคนควรจะจำเอาไว้นะฮะในการมีความรักจริงๆแล้วเราก็อยู่ในสมการนี้เหมือนกันเพียงแต่บางครั้งเราไม่รู้ตัวคือก่อนที่ความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นจริงๆคนสองคนหรือใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ต้องรู้สึกปลอดภัยก่อนถูกไหมพอปลอดภัยเสร็จมันจึงจะเกิดการเปิดใจ แล้วคราวนี้เมื่อเปิดใจนานๆแล้วเขาจะรู้สึกปลอดภัยในช่วงเวลาที่เขาเปิดใจนั่นคือความชนะใจที่ you ทำให้เขาเวลาคนเปิดใจ you ฟังนะทุกคนดูนะฮะตรงเปิดใจเนี่ยคือจุดที่เพศสัมพันธ์จะ work นะส่วน
ใช่ค่ะ
ใช่ส่วนก่อนปลอดภัยถ้ามีเพศสัมพันธ์มันจะเป็นลักษณะของ one night stand เป็นเพศสัมพันธ์ที่ไม่มีความหมายแต่ถ้าหลังเปิดใจแล้วมีเพศสัมพันธ์มันจะเป็นเพศสัมพันธ์ที่แบบผู้หญิงต้องการเนี่ยคือเหมือนการ make love เหมือนการปลดปล่อยอารมณ์ในด้านบวกที่มีเพศสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นให้จำสมการนี้ไว้นะฮะทุกคนว่าความสัมพันธ์จะต้องเริ่มจากการปลอดภัยเปิดใจแล้วก็ชนะใจนะครับนี่คือคอนเซ็ปต์ที่ผม จะนำไปทำคอร์สในอนาคตเพราะว่าถ้ามันไม่ผ่าน3ข้อนี้เลยเนี่ยจิ๊บไม่นับเป็นความสัมพันธ์นะไม่นับเลยนะเพราะฉะนั้นทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะ you อยู่ในขั้นเปิดใจ you ต่อไปเรื่อยๆนานๆเดี๋ยว you ชนะใจพอชนะใจปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ commit ทันที you อย่าลืมไปเรียนในพวกไอ้คอร์สที่เหลือด้วยเพราะการ commit จะไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะและนี่แหละฮะแค่คุณเอาสิ่งที่ผมพูดนี่ไปคิดแล้วไปทำตามผมรับประกันว่าความรักของคุณจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนแต่ถ้าคุณต้องการจะให้ดีอย่างปลิดทิ้งดีอย่างยอดเยี่ยมดีอย่างไม่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วติดต่อทีมโค้ชของผมเพื่อนัด coaching หรือเรียนรู้คอร์สออนไลน์ที่เราสอนอยู่ใน Facebook หรือเว็บไซต์เพียงติดต่อมาที่ไลน์นี้ครับ ก็แค่อยากจะให้ทุกคนที่ติดตามผมสบายใจเพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผม get ป่ะ?